สวัสดีครับผมชื่อทัตดนัยนะครับ วันนี้จะมาอ่าน บทอ่านร้อยแก้วนะครับ สอบคนเก่ง การสอนให้คนเก่งนี้ถ้าดูเฉพาะ บางแง่บางมุมอาจเห็นว่าดีว่าสอดคล้องต้องกับสมัยเร่งรัดพัฒนา แต่ถ้ามองให้ถี่ถ้วนรอบด้านแล้วจะเห็นว่าการมุ่งสอนให้ คนเก่งเป็นเกณฑ์อาจทำให้เกิดจุดบกพร่องต่างๆขึ้นในตัว บุคคลได้ไม่น้อย ที่สำคัญก็มี ข้อหนึ่งบกพร่องในความคิดพิจารณาที่รอบคอบและกว้างไกล เพราะใจร้อน เร่งจะทำการให้สำเร็จ โดยเร็ว เป็นเหตุให้การงานผิดพลาดขัดข้องล้มเหลว ข้อสองบกพร่องในความนับถือและเกรงใจผู้อื่น เพราะถือว่าตนเป็นเลิศ เป็นเหตุให้เย่อหยิ่งมองข้ามความสำคัญของผู้อื่น และมักก่อความขัดแย้ง ทำลายไมตรีจิตมิตรภาพ ตลอดจนความสามัคคีระหว่างกัน ข้อสามบกพร่องในความมัธยัสถ์ พอเหมาะพอดีในการกระทำทั้งปวง เพราะมุ่งหน้าแต่จะทำให้เด่น ให้ก้าวหน้า เป็นเหตุให้เห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบ ข้อสี่บกพร่องในจริยธรรม ความรู้จักผิดชอบชั่วดี เพราะมุ่งแต่แสวงหาประโยชน์เฉพาะตัวให้ เพิ่มพูนขึ้น เป็นเหตุให้ทำความผิดและความชั่วทุจริตได้ได้โดย ไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือน บทอ่านร้อยกรอง ลักษณะของคนน่ารัก ลักษณะคนดีที่น่ารัก มิใช่จักต้องสวยรวยยิ่งใหญ่ หรือตำแหน่งสูงเด่นจนเห็นไกล แต่ขอให้เพียงมีสี่ประการ หนึ่งคือไม่อวดดีว่ามีเด่น อาจปิดเร้นความยิ่งใหญ่ไม่ก้าวขาน สองไม่พูดมากจนคนรำคาญ ไม่พูดพาลพูดออกไปข้างนอกทาง สาม อ่อนน้อมถ่อมตนคนเห็นค่า มีสัมมาคารวะไม่กระด้าง สี่ รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวพลาง ไม่ขัดง้างรู้วิธีประนีประนอม ทั้งสี่ข้ออยู่ที่ไหนใครก็รัก อยากรู้จักอยากเป็นมิตรสนิทสนิทถนอม ดังมาลีสีสวยรวยกลิ่นล้อม แต่ต้องพร้อมทุกสิ่งอย่างจริงใจ ขอบคุณครับ